สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Dowtown Family นะคะ และสวรรค์ของคนรักทะเลที่ครั้งหนึ่งต้องไปให้ได้สักครั้งกับที่นี่เลยค่ะ มัลดีฟส์
เหมือนเราอยู่กลางสระว่ายน้ำแบบใหญ่มากอ่ะ
เออเข้าใจ
ใช่ปะ เฮ้ย ปลา ตัวใหญ่มากอ่ะ
แค่ได้เห็นที่พัก ล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลสี turquoise หาดทรายสีขาว ท้องฟ้าสวยๆ ฝูงปลาว่ายน้ำให้เห็นแบบใกล้ชิด ก็ทำให้หลายคนเนี่ยสามารถผ่อนคลายกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้ต้องห่างหายจากการเที่ยวไปนาน วันนี้รายการ Dowtown Family ขอเติมความสุขในวันหยุดของคุณด้วยบรรยากาศสุด Exclusive กันนะคะ หากดูแล้วอดใจไม่ไหวอยากจะแพ็คกระเป๋าไปมัลดีฟส์ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะมัลดีฟส์มีนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยว แต่ต้องดูตามเงื่อนไขนะคะ สิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่มัลดีฟส์ก็ต้องเป็นที่พักทอดยาวลงไปในทะเล และหนึ่งในนั้นก็คืออดารันคลับรานารีรีสอร์ทที่ได้รับรางวัลจาก TripAdvisor ในปี 2016 นะคะ ที่นี่มีห้องพักบนชายหาดและห้องพักกลางน้ำที่มีพื้นกระจกใส มองทะลุเห็นทะเลเบื้องล่าง ได้จากกลางห้องเลยล่ะค่ะ
เย้
เย
ตอน้นี้นะคะถึงเวลาที่เราจะมาพาทัวร์หนึ่งโรงแรมที่ชิลและสวยมากอยู่
สวยจริงๆขอบอกว่าใสอย่างกับสระว่ายน้ำเลยจริงๆเออ
น้ำใสมาก
จริง
แล้วก็ท้องฟ้าสวยงาม
ดูดิถ่ายรูปได้เลยแล้วดูน้ำอ่ะคือรู้สึกเหมือนเป็นสระว่ายน้ำจริงๆเลย
เขาบอกว่าที่เนี่ยไม่ต้องมีสระว่ายน้ำก็ได้เพราะว่า
นี่ก็คือสระว่ายน้ำ
มีทะเลก็พอแล้ว ยู
อ้าวอ้าว
ดำน้ำไออยากเรียนดำน้ำมาก
เหรอ
ใช่
ดำดิ
Dive Point เขาบอกว่าตรงเนี้ยคือปกติมันต้องเรียนในสระว่ายน้ำแล้วค่อยไปลงทะเลจริงแต่ที่นี่เขาไม่มีสระว่ายน้ำเขามีแต่ทะเล
อืม เออ
ก็เลยลงทะเลตั้งแต่ต้นเลยนี่
แต่แบบสำหรับคนที่กลัวน้ำลึกๆก็สามารถมาฝึกตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ก็คือเขาจะเริ่มตรงนี้ก่อนแหละแล้วเดี๋ยวสมมติถ้าแบบต้องการ license แบบว่าดำน้ำลึกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบฝึกเป็นคอร์สไป
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เล่นอะไรที่นี่ นี่เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอ reception อยู่ตรงนู้น นี่เห็นปะที่นี่ร่มรื่นมากมีต้นไม้เยอะมาก
อืม ใช่
นี่น่าจะเป็นแบบ แหล่งช้อปปิ้งของโรงแรมนี้
ของแบบ
เฮ้ยมันเหมือนทำจากเปลือกหอยด้วยเห็นปะ
อ้าว ใช่ใช่
ค็อกเทลบาร์ตรงนี้ต้องเป็นจุดที่ชิลมากๆแน่เลยอ่ะ
อืม
ไปเราจะต้องไปนั่งข้างนอกไหนๆเราก็มาถึงมัลดีฟส์แล้ว
เอ้า นี่ก็ชวนออกแดดจังนะ
<laughs> ไม่ได้นี่คือการพักผ่อนดำไม่เป็นไร นี่ พี่ธัญญาต้องอยู่ในนั้นแน่ บ้านกลางน้ำเขาบอกที่นี่นะคะมีห้องพักสองแบบก็คือมีกลางน้ำไปเลยแล้วก็บนบก
อืม มันบอก
แต่บนบกยังไงก็คือแบบเราวิ่งลงทะเลได้เลย
อ๋อ
ตรงนี้คือห้องพักอันนี้คือบนเขาเรียกว่าบนบก
อืม
ก็คืออย่างที่บอกอะนะวิ่งลงทะเลได้เลยเพราะว่าทะเลอยู่แค่ตรงนี้เอง
ใช่
คือมันไม่ไกลมันแค่มีบกกับน้ำน้ำคืออยู่ในน้ำบกก็คือตึ๊กนิดนึงถึงทะเลเลย
อืมใช่ วิ่งไปนิดเดียว
ห้องดีสะอาด
ดูดิอย่างกับสระว่ายน้ำเลยอ่ะ จะลงไปไหม
ลงสิมาเดี๋ยวไอลง เหมือนสระว่ายน้ำเลยอ่ะมีความเป็นบันไดด้วยอ่ะ เฮ้ยเย็นมากรู้สึกสดชื่นแต่ยังไม่อยากเปียกตอนนี้นี่ไงห้องกลางน้ำที่เราพัก จะว่ายไปตอนนี้ก็อาจจะถึงแบบอีกนานมาก
เดี๋ยวก่อนสะพานก็มี
เพราะฉะนั้นขึ้นก่อน นี่ลงมาแตะๆเล่นๆนิดหน่อยเพื่อได้ใช้บริการบันไดเขา
อืม <laughs>
เท้าเปียกอะไรเงี้ยทรายติดอะไรเงี้ยปะนี่เราจะไปหาพี่ธัญญาที่บ้านกลางน้ำกันดีกว่า
อืม
เนอะสำหรับ
ไปกวน
ไปกวนสำหรับคนที่อยากมาก็คือนี่แหละเลือกได้เลยว่าจะนอนข้างบนข้างบนก็สะดวก
ใช่ แต่ตรงนี้
ก็จะ
ผมว่าจะที่นี่ดิ
ได้ feel ไงอยู่ในทะเลนะมัลดีฟสักครั้งในชีวิตก็ต้องอยู่ในทะเล
เออ
เห็นไหมคะ น้ำใสวิวสวยจริงๆเลย อย่างที่ชาชาบอกว่าที่เนี่ยมีห้องพัก 2 แบบนะคะ ตกแต่งตามสไตล์ tropical สีสันสดใส มีทั้งแบบห้องพักบนชายหาด แล้วก็ห้องพักกลางน้ำ แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่น แล้วก็ระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะ
ถึงแล้ว 401
ขอประตูเซ
โอ้ยสองแสบมาแล้วว่าไล่บรรยากาศความสุข เข้ามาได้
ไม่ต้องเคาะเลยค่ะที่นี่เขาไม่ล็อกค่ะ
เออ
คนเปิดเผย นี่โห
อื ม เออสวยงาม
ไฮโซ
นี่
มีกระจกที่เขาล่ำลือ Hello
เฮ้ยไม่ทำงานเหรอ
ฉันนั่งอะไรอยู่ตรงนี้
มาทำไม
โอ๊ยเห็นไม่ไป
มาทำไม
นี่เป็นฝรั่งนอนอาบแดดเหรอคะ
อาบอะไรล่ะมีอยู่ครึ่งตัวไม่เห็นไหมที่โดนแดด
ทำไมไม่ใส่ขาสั้นเราขาจะได้เกรียมๆ
ไม่เอา
แท
ว่า
น
ขาไม่สวยนี่แต่ต้องบอกว่าแต่ละโรงแรมที่นี่เขาก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวของแต่ละที่เนาะ
อืมใช่จริง
เห็นหรือยังอะเมื่อกี้ในห้องที่มันแบบมี
เออใช่
อันนี้คือแบบ
กระจกอะ
มันเป็นกระจก
ที่เขาแชร์กันเลยนะว่ามามัลดีฟส์คือต้องมีอันนี้เนอะ
เฮ้ยแต่มันแบบมันดีอะคือถ่ายรูปออกมายังไงก็สวยอะ
ใช่
เฮ้ยแต่อยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะเหมือนเราอยู่แบบกลางสระว่ายน้ำแบบใหญ่มากอะ
เออเข้าใจ
ใช่ป่ะคืออันนี้เราสามารถลงบันไดแล้วเล่นน้ำได้เลยอ่ะ
และในที่สุดชาชาก็อดใจไม่ไหวนั่นไงคะกระโดดลงน้ำไปแล้วค่ะ แหมต้องยอมแพ้กับความใสของน้ำทะเลที่นี่จริงๆเลยนะคะเนี่ยใครต้องการดำน้ำชมปะการังสวยๆที่นี่ตอบโจทย์ได้จริงๆค่ะ สำหรับที่พักที่มัลดีฟส์อีกที่หนึ่งนะคะที่ครอบครัวดาวทาวชื่นชอบมากๆเลยก็ต้องที่นี่เลยค่ะอดารันเซเล็กฮัทฮูรันฟูชิรีสอร์ทเพราะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นทั้งวันนะคะแต่ที่ถูกใจลียาที่สุดก็ตอนดำน้ำนี่แหละค่ะ snorkeling ส่วนที่พักก็จะแบ่งเป็น beach villa และ ocean villa ค่ะ
จริงๆที่นี่เขามีหลายอย่างนะ คือมาแล้วมันไม่เบื่อ มีทั้งเล่นเซิร์ฟได้ มีร้านอาหาร
อืม
นี่ร้านนี้เลย เข้ามาดูแล้ว มีของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีแบบว่าเหมือน paint เป็นมัลดีฟส์ด้วยเห็นไหมนี่ที่นี่เขามาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ นี่ก็จะมีเป็นพวงกุญแจเป็นบอร์ดเซิร์ฟด้วยแล้วข้างหลังเขียนว่ามัลดีฟส์
อืม ก็สำหรับใครที่ลืมอุปกรณ์หรือลืมอะไรหรืออยากได้อะไร
อะไรเพิ่ม
อะไรเพิ่มก็สามารถมาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับราคาก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น
ใช่ ใช่ราคาโอเคเลยมีแบบพวกใครเล่นกล้องอะไรนะมีอุปกรณ์กล้องเยอะด้วย
อืมใช่ อืม
มาดูกันต่อดีกว่า นี่มาถึงตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า recreation center นี่มีของเล่นนี่นะคะมีโต๊ะปิงปองมีโต๊ะพูลที่เขากำลังยิงอยู่นะคะ
สำหรับที่พักของที่นี่มีด้วยกัน 2 แบบนะคะ นั่นก็คือ Beach Villa และ Ocean Villa นะคะ ส่วนที่พักที่เนตันกับชาชากำลังเดินสำรวจ จะเป็นแบบ Beach Villa ค่ะ ที่เรียกว่าใกล้ทะเลมากๆเลย สะดวกก็ลงไปเล่นน้ำกันได้เลยนะคะ
เมื่อกี้เข้าห้องพักมายัง
ยังเลยอ่ะ
เข้ามาแล้วดูดีมาก
ดีขนาดไหนอ่ะ
ขนาดมากหอมมากเอางี้
หอมมาก
คือน้ำหอมก็หอมแล้ว แล้วก็เตียงก็นุ่ม
อืม
แล้ว
อืม
ห้องน้ำก็เป็นแบบ outdoor ไม่มีหลังคา แต่คนอื่นไม่เห็น
ไม่มีหลังคา
ใช่ แต่ถ้าปีนๆก็อาจจะเห็นได้
ถ้าเราสามารถแบบดูดาวอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
นั่นแหละ อาบน้ำไปก็สามารถดูดาวได้ ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำธรรมชาติมากนะคะ
อืม
สัมผัสกับลมมัลดีฟส์ได้ตลอดเวลา
สำหรับที่พักแบบ Ocean Villa ของที่นี่นะคะ จะมีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะอยู่ห่างจากฝั่งพอสมควร แต่ก็จะมีรถกอล์ฟคอยบริการรับส่งตลอดเวลาค่ะ
นี่เมื่อกี้หลังจากที่เรานะคะพาชมบ้านหรือว่า
อืม
ห้องที่อยู่บนหาดแล้ว
อยู่ ใช่อยู่บนบก
ใช่เราก็เลยเข้าไปเปลี่ยนชุดเพราะว่าการมาทะเลหรือมัลดีฟนะคะเราต้องเปลี่ยนหลาย
อืม
ๆ ชุด ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะมีรูปที่ชุดเดิมตลอดเวลา
ใช่ อืมใช่
เป็นเทคนิคที่ดีไหม
ใช่มันจะน่าเบื่อใช่ไหม
แม้มาไม่กี่วันเราก็จะเหมือนมายาวทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนได้นะคะนี่คือเทคนิคของเรา
อืม
นี่นะทานเข้าไปดูบ้านหลังนี้กันดีกว่า
โหสวยอ่ะ
ใช่ นี่คือบ้านกลางน้ำของเขานะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของมัลดีฟเวลาใครมาก็จะต้องมาพักบ้านที่อยู่ในน้ำ
อ่ะ ladies first โห
โอ้ ห้องดีงามอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดม่านก่อนเราจะได้เห็นทุกอย่างชัดชัด
อืม ห้องสวย
อ้าว
นี่ห้องนี้ก็น่าจะเหมาะกับการมาฮันนีมูนนะ นี่
โหมีแชมเปญเป็น complimentary ให้ด้วยไฮโซ
แชมเปญ
แต่ว่าดีอ่ะ อากาศดี แอร์ดี เตียงก็ดี
ตกแต่งห้องได้สวย ขอมั่งดิ
นี่นุ่มมาก
นอกจากที่พักแบบ Beach Villa และ Ocean Villa แล้วนะคะ ที่อันดารัน Select Hut Hu Run Fushi Resort ยังมีที่พักแบบ Exclusive ที่มีเพียงหลังเดียวในรีสอร์ทอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ jetty นะครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็คือเป็นท่าเรือนั่นเองเพราะว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี้ยไปดูเกาะส่วนตัว
ท่าเรือ ใช่ที่มีชื่อว่า Bird Island นะฮะ
ส่วนตัวมากๆจริงๆมีแค่หนึ่งหลัง มีแค่คุณเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะสั่งอะไรก็สั่งได้เพราะว่าเดี๋ยว butler เนี่ยจะขับเรือไปหา
โอ้
ไฮโซไหม
ขนาดนั้นขนาดนั้นเลย
แล้วเขาบอกราคาเนี่ยแตะต้องได้ไม่แพงจนเกินไปด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็ถ้าใครมีฮันนีมูนหรืออะไรเงี้ยก็เหมาะมากๆ
อืม
private มากๆนะคะ
ใช่
สำหรับการเดินทางไปเกาะส่วนตัวก็จะมีบริการสปีดโบ๊ทรับส่ง ใช้เวลาเดินทางเพียง 2 นาทีเท่านั้นค่ะ
นี่โอ้โห
โอ้โห
อะไรมันจะ private ขนาดนี้
อย่างสวีทดูดิ
ก็จริงๆที่นี่เนี่ย ถ้าใครอยากมาลองเป็นประสบการณ์ก็ได้นะ นี่เขาก็มีเตียงนะคะ ม
อืมี ชากาแฟ
ชากาแฟ มีเสื้อชูชีพเผื่อไปเล่นน้ำแล้วก็มีห้องน้ำก็คือทุกอย่างครบพร้อมบนเกาะ มีเตียงนอนด้วยนะ
ไหนนอนเปล่า
นอนอาบแดดกัน
ไหนลองนอนดิ
มันเปียกนะโย
สำหรับสายปาร์ตี้นะคะที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็ต้องที่นี่เลยค่ะ Barefoot Island ซึ่ง Barefoot แปลว่าเท้าเปล่านั่นเองค่ะ เพราะเกาะแห่งนี้เนื้อทรายนุ่มละเอียดมาก จนสามารถที่จะเดินเท้าเปล่าได้สบายเลยล่ะค่ะ
ที่นี่เขาจะมีปาร์ตี้กันนะคะ ถ้าใครอยากจะมาจัดก็จัดได้
อื
Wedding Barbecue
ม เฮ้ยนี่ก็คือแบบเป็นบาร์ใช่ไหม
โอ้ บูธดีเจไง
บูธดีเจนี่คือ dance floor ตรงนี้
เออ ใช่
สำหรับใครที่สนใจใช้บริการของทั้งสองเกาะ สามารถติดต่อได้กับทางรีสอร์ทค่ะ มามัลดีฟทั้งทีนะคะ อาหารของพวกเราก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เพราะทางรีสอร์ทเนี่ยมีอาหารเมนูพิเศษ พร้อมบรรยากาศสุดบรรยายไว้ต้อนรับด้วยล่ะค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลา Happy Time กับ Private Dinner สุด Exclusive ที่ทางรีสอร์ทจัดให้ค่ะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ดีมาก
ชิล
ชิลเนาะ
ลมเย็น
คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเราสามารถที่จะ request ขอแบบมาเป็นแบบบรรยากาศดินเนอร์ริมทะเลจริง ๆ เลย
แต่ดูนะเขาอะมีหัวใจเป็นไฟใช่ไหมเมื่อกี้ใช่เห็นตอนเขาทำคือเขาขุดหลุมไปจากนี่นะไปถึงโรงแรมเพื่อเดินไฟมาให้เราเลยนะ
ใช่น่ารัก
ลงทุนจริง
ใช่
เนต้าเอาปะ
ๆรอบมีแฟนก่อน
เรามีแฟนแล้วจะพามาปะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นตุ๊ดลงดูได้
เอออาจจะเปลี่ยนแล้วตอนนี้
นี่แล้วเมนูวันนี้นะที่สั่งมาให้พวกเราได้มาชิมกันเป็น lobster นี่เลย
Cheers
Cheers
Cheers ของแค่เล็กอะ
ทริปมัลดีฟเป็นประสบการณ์สุดพิเศษมาก ๆ ค่ะ เป็นทริปที่ประทับใจอีกทริปหนึ่งของพวกเราเลยสำหรับทริปมัลดีฟยังไม่หมดแค่นี้นะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า มาสนุกกับกิจกรรมสุดมันที่มัลดีฟกันต่อค่ะ แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมไม่ทำงานเนี่ย
ไม่ทำงาน <laughs> นี่ไงทำงานอยู่นะ
อ๋อ
โอบกินบรรยากาศ
อมรินทร์ทีวี